เก็บมันปูเนาะ
มันปูใหญ่ อุ้ยเหลืองงามเนาะ
ครับ
อุ้ย เงานี้เนาะบ่าว
ขาใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ แต่ออกบ่หลายเนาะ
ออกห่างๆเนาะ
จ้ะฝนตกชุ่มแฮงเนาะ ช่วงนี้ฝนตกนำ คนละครึ่งอีกบ่ สามดอก ดอกหนึ่ง เกือบคนละครึ่งอีกเนาะ
ครับ
จูงขามเด้อจ้ะ ขามสะพานจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้มาหาเลาะป่าคือเก่าเนาะ
ครับ
มาสองคนคือเก่าจ้ามื้อนี้มาทางไม้ป่าบ้านหนองเม็กจ้าตำบลหัวคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า มื้อนี้ถ้าเฮามาทาง แถวป่าใดป่ายางนาเนาะ
ปลายาง นาครับ
ป่ายางนา มาในวันที่5จ้ะ5กันยายนจ้ะ2567จ้า ไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางกับบ่าวเอ็มเมืองจ้าว่ามื้อนี้สิโศกสิหมานเฮ็ดอีหยังแน่เนาะ
ครับ
ส่วงเฮ็ดงดเฮ็ดไหวจ้ะ ไปกันเลยจ้า
ครับ ดอกแรกของแหกมาเนาะ
จ้ะ สองดอก สองดอกแรกแหกมันจ้ะ เป็นเห็ดแดงกอเนาะ
ครับ
เขาโครงการคนละครึ่งค่ะ
ดอกหนึ่งบ่
ดอกนี้ เหลือเขาเจ้าเนาะ ไปลุ้นไปชมน้ำสะนางเมืองจ้าว่ามื้อนี้สิหมานบ่จ้า โอ้ยหนู ก่อแดงแกงหวานจ้ะ เห็ดเพิงคาลายจ้ะ พูนดอกนึงอยู่พูน เห็นบ่ เห็ดมันปูหน่อยเนาะ
ครับ
ดอกงามนี่เด้ ไปป่น แซ่บ
แต่ขอนอีกดอกหนึ่ง โอ้หลายดอกอยู่
ๆใช่ โอ้ มันบ่ทันใหญ่เนาะ คันมันใหญ่ป่นเก็บเก็บม่วนเลย เก็บจนว่าก็บ่ทันได้ท้องตาย โอ้ยยุงก็หลายแฮง ตาย โอ้ย บ่ทันใหญ่
เห็ดมันปูเนาะ
จ้ะ มันปูน้อยเด้อจ้ะนี่ บ่แม่นมันปูใหญ่เนาะ
ครับ
แซ่บคือกันจ้ะ แต่ว่าเพิ่นดอกน้อย เก็บบ่ขึ้นตาเร็วเนาะ ไปป่นก็แซ่บจ้ะ ดอกน้อยหลายอยู่แต่มันบ่ทันใหญ่ เป็นแผ่นเลยจ้ะพี่น้อง ออกหลาย แต่ว่าเพิ่นดอกบ่ทันใหญ่จ้ะ สามดอกบ้านนี้เถลออยู่ไหม โอ้ย บ้านนี้เนาะ สามดอกงามๆจ้ะ
โตดินเนาะ
จ้ะ ดอกหนึ่งเนาะ
เดือยเนาะ
เดือยบักหอยเดือยกิน เอาโครงการคนละครึ่ง
ดอกใหญ่อยู่เนาะ
จ้ะ
ใส่ดอกหนึ่ง
พูด โครงการคนละครึ่งคือเก่า เกือบเบิด กินเกือบเบิดเลย แต่ว่ายังแข็งดีอยู่ คนละครึ่งอีกบ่ สามดอก ดอกหนึ่ง เกือบคนละครึ่งอีกเนาะ
ครับ
ดอกน้อยนึง เห็ดก็อึดๆเนาะ
ครับ
ออกห่างๆจ้ะ มันปูใหญ่จ้ะ ออกบ่หลายจ้ะ อุ้ย ดอกใหญ่เนาะ เห็ดเผิ้งแดงเนาะ แดงป่ายางจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ แดง ดอกหนึ่ง แดงหน่อย แดงขาสั้น แดงขาสั้น แดงป่ายาง ดอกหนึ่งได้บ่
เก็บมันปูเนาะ
มันปูใหญ่ อุ้ย เหลืองงามเนาะ
ครับ
อุ้ย เงานี้เนาะบ่าว
ขาใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ แต่ออกบ่หลายเนาะ
ออกห่างๆเนาะ
จ้ะ ฝนตกชุ่มแฮงเนาะ ช่วงนี้ฝนตกนำ ออกห่างๆ ออกบ่ทันหลาย รุ่นๆจ้ะ เริ่มเห็นแน่เลยเนาะ
ครับ
อุ้ย ดอกนี่ ดอกบาน ดอกน้อย กำลังเลย ตะจีหน่อย เก็บม่วนม่วน ปาดตีน ปาดตีนม่วนครับ โอ้ย ดอกใหญ่ๆค่ะ ใหญ่ๆ ปาดตีนจุบๆ โอ้ย ปาดตีนม่วนขนาดเปล่า
มันตันเนาะ
จุบๆเลย นี่ กิน ดอกน้อยมันสิแสบ เป็นดอกบานเลยเนาะ โอ้ โอ้ ปวก ปวกกัด บ่ได้ มันเฒ่า ตัวนี้แบบหนา ดอกหนา จีหนึ่งหมด เห็นบ่ ดอกงามเนาะ โอ้ย งาม แมงกินคือกันเนาะ เฒ่าบ่ เฒ่าไหม เฒ่า โอ้ย เป็นเฒ่า เป็นเฒ่า เฒ่า เฒ่า โอ้ย แต่เสียดายเนาะ ดอกเฒ่าเพิ่น อุ้ย จูมงามแฮง มีดอกเดียวเลย
อยู่สูงเนาะ
จ้ะ อุ้ย เหลืองงามแฮงเนาะ
ครับ
ปู๊ ปู๊ อยู่โพ้น ดอกงามงาม พี่ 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 เหลืองเอ็มทอมเลย โอ้ย
งาม
งามแฮงเนาะ ถืกแดดแฮงคักเนาะบ่าว
ครับ
มันปูใหญ่ แมงกินเพิ่น เห็ดผึ้งแดงขาเตี้ย
สามดอกเนาะ
จ้ะ
เห็ดหลังแหล่
จ้ะ ดอกหนึ่งเนาะ มีดอกเดียว ผึ้งแดงดอกหนึ่งจ้ะ จ้า ก็ฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้า สรุปยอดได้ยอดหมานจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดกับบ่าวเอ็มคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็หมานเป็นเห็ดแดงกอจ้า เห็ดมันปูใหญ่จ้า ดอกงามๆ จ้า มื้อนี้ก็ถือว่าได้พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกับช่องเลาะป่ากับสาวนางแหน่เด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย สาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าจ้า